กระเป๋าเป้ไซส์ใหญ่ unbox กันเลย สั่งกระเป๋าเป้สะพายหลังมาใหม่ครับ ใบใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลย อันนี้ไปทางด้านหน้า อันนี้ไปทางด้านหลัง มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในใหญ่มากกว้างมาก ใส่โน้ตบุ๊กได้ ใส่หนังสือ ใส่เสื้อผ้า ใส่กางเกงได้เลย ด้านบนมีฝาปิด รูดซิปปิดไว้ ทางด้านหน้ามีกระเป๋าอีกนะครับ รูดซิปดูกัน อันนี้เป็นกระเป๋าด้านหน้านะ ใส่ปากกาไม้บรรทัด power bank สมุดโน้ต อุปกรณ์เครื่องเขียนเครื่องแต่งหน้า เอาไปใส่ไว้ที่กระเป๋าหน้าได้เลย อันนี้จะเป็นรูปทรงของกระเป๋านะครับ กระเป๋าเนี่ยใบใหญ่เลยนะ ใส่ของได้เยอะแน่นอน พกพาไปได้แบบจุใจเลยนะครับ ด้านหลังมีสายสะพายสองเส้นนะ มีที่แขวนกระเป๋าให้ด้วย บริเวณด้านข้างของกระเป๋ามีสายรัดด้วยนะครับ เดี๋ยวลองสะพายให้ดูนะ สะพายง่ายแบบนี้เลยนะครับ สายรัดด้านข้างสามารถปรับได้นะครับ อันนี้เป็นทางด้านข้างนะ อันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับ ใส่เดินได้เท่ๆเลย อันนี้เป็นทางด้านซ้าย กระเป๋าใบใหญ่ใส่ของได้เยอะด้วยนะ นอกจากใช้สะพายหลังได้แล้ว ยังสามารถทำเป็นกระเป๋าหิ้วได้ด้วยนะครับทำเป็นกระเป๋าเดินทางได้เลย จะมีสายหิ้วให้สองเส้นนะ ยกหิ้วใส่สัมภาระได้เลยนะครับ ใช้งานได้หลากหลายเลย อยากได้กระเป๋าเป้สะพายหลังดีๆแบบนี้ มีให้เลือกมากถึง สาม สี กดสั่งซื้อที่ก้าหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ